สองครับ โยนเหรียญเที่ยงตรงหนึ่งเหรียญสี่ครั้ง ให้ x แทนค่าที่เป็นไปได้ ของตัวแปรสุ่ม x ตัวใหญ่ ซึ่งจะใช้สัญลักษณ์ x ตัวใหญ่เท่ากับ x ตัวเล็กแทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว x ครั้ง ตัวอย่างที่สองนี้โยนเหรียญเที่ยงตรงหนึ่งเหรียญนะครับ แต่โยนสี่ครั้ง เพราะฉะนั้นให้ x แทนจำนวนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว x ครั้ง เซตของ x ตัวเล็กที่เป็นไปได้นะครับ เราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเซตของจำนวนจริงก็คือตัวเลขนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสี่ครั้งโอกาสที่เป็นไปได้ในการขึ้นหัวของมันจะมีกี่ครั้ง เริ่มจากไม่ขึ้นเลยนะครับ คือขึ้นก้อยทุกครั้งเลยก็เป็นศูนย์ครั้ง หรือขึ้นหัวหนึ่งครั้งในการโยนสี่ครั้ง ขึ้นหัวสองครั้งในการโยนสี่ครั้ง ขึ้นหัวสามครั้งในการโยนสี่ครั้ง และขึ้นหัวมากสุดก็คือขึ้นหัวทั้งสี่ครั้งในการโยนสี่ครั้งเลยนะครับ เพราะนั้นเซตของจำนวนจริง <coughs> ที่เป็นไปได้ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และก็สี่นะครับ ดังนั้นจะเขียน พี เอ็กซ์ ตัวใหญ่เท่ากับศูนย์ก็แทนด้วย พี อี ศูนย์ คือความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวศูนย์ครั้ง พี เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งก็แทน พี อี หนึ่ง นะครับ คือความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวหนึ่งครั้ง พี เอ็กซ์ เท่ากับสอง ก็จะเป็น P ของ อี สอง นะครับ ก็คือความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัวสองครั้งนะครับ พี เอ็กซ์ เท่ากับสาม คือ P ของ อี สาม ก็คือความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวสามครั้ง พี เอ็กซ์ เท่ากับสี่ ก็เป็น P ของ อี สี่ ก็คือความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัวสี่ครั้งในการโยนสี่ครั้งนั่นเองนะครับ